ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังงาย และยังรอคอย เธอกลับมาหา วันนี้อยากกินปลาจังเลย1 2 3ไป3อันพอ ใส่ไปเลยบุ้ม เอ๊ะวันนี้เอาเหยื่ออะไรไปดีนะ ทำเบ็ดไป อุปกรณ์ไป ถังไปเข้าหมายไปแล้ว เอ๊ะเอาเหยื่ออะไรไปดีนะ นี่ไง ไส้ไก่มาไปยิ้ม ไปคู่ครับ รำบ่มหมายแตกสูตรหนึ่งดีกว่าเฮ้ยสูตรสองดีกว่ามั้ง สูตรสองดีกว่ามั้ง โอ้วันนี้เอาสายหวานไป เอาสูตรหนึ่งไปแล้วกัน ไปดีกว่า ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ ก็มาเข้าสู่ ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับ วันนี้ผมมีอาการอยากจะกินปลามากเลยเมื่อคืนยังกินปลาเผาไม่อิ่ม โอเค นี่เราได้เตรียมของและอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับโอ้โหนี่เราจะไป3 คัน 3 คันกับเหยื่อตัวนี้นะครับ รำบ่มหมายแตก สูตรหนึ่งคนสายหวานนะครับวันนี้เราจะไปตกปลานิล เห็นว่าแล้วก็ยี่สกนวลจันทร์มันเยอะนะหน้านี้ไม่เป็นไรปลานิลยี่สกนวลจันทร์ได้หมดครับตอนนี้ ไปกับ ไส้ไก่หมักปลายิ้ม เดี๋ยวดู ในกล่องเรามีเยอะนะนี่เห็นไหม เยอะแยะ นี่นะครับเรารู้จักกับ โรงงานผลิตนะครับเยอะแยะสนับสนุนในการตกปลาทุกๆคลิปเลยนะครับดู ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาธิตนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มสนับสนุนให้เราได้มีโอกาสดีๆไปตกปลาในครั้งนี้นะครับ ก็คันเบ็ดนี้ก็จะเป็น คันเบ็ดและรอกนี่ก็เป็นสนับสนุนจากไส้ไก่หมักปลายิ้มเหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เรามีอยู่4คันนะครับเบ็ดใหม่โอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายกันเลยนะครับ Let's go เรียบร้อยหมายแรกจัดครับ ตูบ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  จัดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจัดแล้วนะครับหมายแรก โอ้ยปลากินสองตัวโอ้ยปลากินสองคันชิบหายแล้ว เอ้ากูจะเยอะยังไงเนี่ย กูจะเยอะยังไงวะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว เอาแล้วอยู่สองตัวด้วย เดี๋ยว ชิบหายแล้ว เดี๋ยว จับสองคันคู่อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมได้สิโอ้ยยังหา สองคันคู่เลยเอา ยังหาไอ้สัตว์ ปลากินสองตัวเลย ตัวนู้นเอาไว้ก่อนนะ เอาตัวใกล้ๆก่อนนะ ตัวนี้น่าจะอยู่แหละ โอ้อยู่ด้วยเดี๋ยวเลยเอาไว้ก่อนไว้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน โอ้มาแล้วนะท่านผู้ชมครับมาแล้วนะครับตัวแรก เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนสวิงไม่ทันแล้ว มาแล้วครับตัวแรกมาก่อนแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราอีกตัวก่อน อีกตัวอยู่ปะวะ โอ้ไม่อยู่แล้วอ่ะ โอ้ยอยู่เว้ย โอ้ยังอยู่เว้ย เฮ้ยปลายังอยู่เว้ยเท่ดีว่ะสองตัวยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับตัวที่สองยังอยู่ แน่ มันวันนี้มันเฮ้ยตัวแรกอยู่ดีดิ นี่มาแล้วมาแล้วตัวที่สองมาแล้วนินยักษ์มาแล้ว ใหญ่จริงๆตัวนี้ มา คู่กันเลย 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 มาเลยนะครับกินสองตัวคู่มาแล้วโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมดูนะครับโอ้ยักษ์ใหญ่ สองตัวคู่เลยนะ นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ฝากด้วยนะครับรำบ่มหมายแตกจุดหนึ่งนะครับนี่ หมายแรกเลยดูโอ้ ใหญ่ก็สองเหยื่ออีกอะโอ้ สองตัวคู่เลยสองคันเลยโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนานะครับเข้าสู่ช่องตกปลา เล็กๆนิดเดียว เราแปลงร่างนะครับเมื่อเช้าเราใส่เสื้อพี่สาธิตมานะ เราลงน้ำมานะครับเมื่อกี้ เรามาหาที่ตกปลา เห็นว่าปลาตรงนี้มันขึ้นดีมากเลยเป็นหมายเก่าของเราครับน้ำท่วมมาแล้ว เราก็ลงเบ็ดไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อย เราได้ปลามาสองตัว ตีไม้แรกกินสองตัวคู่เลยโอ้อยู่คนเดียวไม่รู้จะเยอะไงครับก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับวันนี้ผมเอาเหยื่อมา1ถุงนะเบ็ดมา3คันนะครับ มาตก งานปลานิลมาตกปลานิลนะครับอยากกินปลานิลมากไม่เห็นหน้าปลานิล มาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับไม่เคยตกปลานิลได้เยอะเลย เพราะว่า น้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็ ปลายี่สกนวลจันทร์เยอะเข้าเยอะมาก ปลานิลไม่ค่อยเข้า ก็เลยมาหาที่ตกปลานิลเป็นหน้าหาดนะครับก็มาอยู่หมายเกาะสวรรค์เก่าของเรา สำหรับหมายนี้นะครับผมมาตกเองนะครับอย่าประเด็นอย่าดราม่ากับผมมากนะครับ โอ้ปลาขึ้นนี่ การออกหมายในครั้งนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก พี่สาธิตนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับ แต่วันนี้เรามาเราเกี่ยวไว้แค่คันเดียวนะครับเราจะมาดูว่ายี่สกนวลจันทร์กินไหมครับ เราเกี่ยวไส้ไก่ไว้คันเดียวนะครับอีก2คันเป็นเม็ดโฟมนะครับก็หน้านี้ต้องใช้เม็ดโฟมอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าตีไปตกกอหญ้าหรือเปล่าก็ต้องใช้เม็ดโฟมแต่ผมก็เกี่ยวไส้ไก่ไว้พยายามหาตีหาหน้าลานไว้นะครับ ก็เกี่ยวไส้ไก่ไว้ นี่ได้2ตัวโอ้โหภูมิใจมากเลยไม่ได้ตกปลานิลได้ตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะแล้วกินที่2ตัวโอ้โหภูมิใจเลย โอ้สุดยอดมากเลย ภูมิใจภูมิใจนะครับภูมิใจ รำบ่มหมายแตกครับวันนี้พกเหยื่อมา1ถุง3กิโล เอาละครับไม่พูดมากทำเพลงครับไปชมการตกปลากันเลย let's go ไม่ได้ว่ะเราต้องมัดเบ็ดไว้ก่อน เดี๋ยวแม่งร่วงน้ำจริง เดี๋ยวมัดเบ็ดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวมัดเบ็ดไว้ก่อน <laughs> กลัวแม่งร่วงน้ำไปห่า มัดเบ็ดไว้ก่อนแม่ มัดเบ็ดไว้ อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำนะครับแบบนี้ ทำไงได้ครับอยู่คนเดียวด้วย มัดเบ็ดไว้ก่อน ถ้ามันกินก็ แมดไปเลย ปลาขึ้นดีว่ะวันเนี้ย ทำไมไม่เข้ากินเบ็ดวะ จันเอ้ยอะไรเอ้ยขึ้นแล้วโอ้โห เงียบกิ๊บวันนี้เดี๋ยวก่อน อ้าว นี่เรามัดเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับฝากเบ็ดไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปเอาข้าวก่อน จัดแล้วนะครับ เอานะ นี่ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อมันมาก นี่มาแล้ว โอ้หนาอย่างหนาเลยนะตัวนี้อย่างหนาเลยนะ ใหญ่นะใหญ่นะดูดูดู โอ้โหมาแล้วมาแล้ว2-3 โลอยู่แล้วตัวนี้ใหญ่อยู่ ไป เข้าสกระชังไป นี่เสบียงของเรามาแล้ว นี่โอ้โหทั้งข้าวทั้งขนมเดี๋ยวกินข้าวก่อน เหี้ย ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับเรียบร้อย ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับเรียบร้อย กดทำวิ่งเลย โอ้ยปลาใหญ่แน่ตัวนี้โอ้ยออกอย่างเดียวเลยโอ้ แน่นอนตัวนี้ใหญ่แน่นอนท่านผู้ชมไปอย่างเดียวเลยครับไปอย่างเดียวเลยนะ ไปอย่างเดียวเลยครับไปอย่างเดียวเลยครับไปอย่างเดียวเลยครับ ไปแล้ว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  โอ้ยจะหมดสปูน กลับมากลับมา ปลาใหญ่นะครับตัวนี้ไปแล้วครับลอกโอ้ยลอก แน่นอนท่านผู้ชมตัวนี้ ปลายักษ์ปลายักษ์ปลายักษ์ อ๋อ อ๋อ โอ้ยไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลย ปลายักษ์ครับปลายักษ์ตัวนี้ยักษ์ ลูกค้าผมเอง ไหน ตาชาญมั้ง ตาชาญป้าไม้ ไม่รู้เดี๋ยวเยอะปลาก่อน ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ยเดี๋ยวหลุด นั่งเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ เฮ้ย มาแล้วปลายักษ์เรา นวลจันทร์ยักษ์นะครับ เห็นตัวแล้วเห็นหัวแล้วเมื่อกี้เห็นตัวแล้ว เฮ้ยอย่าไปโดนหางเรือเดี๋ยวจะขาด มาตรงนี้เนี่ย มานี่เลยอย่าไปบูดดิ มาถึงหน้านี้ได้แล้วโอเค เหนื่อยมากเลย เหงื่อแตก รำบ่มหมายแตกครับผมอดหน่อยโอ้เยื่อตัวเองก็ไม่ได้หรอก มาเร็วยอมมาลุกมาขึ้นมาขึ้นมา เหนียวหนึบเหนียวหนึบ มาตัดเหนียวหนึบ โอ้หนักขอนไม้เลยดูคันดู action คันโอ้ โอ้ต้องลงครับไม่ลงไม่ได้แล้ว ต้องลงแล้วครับท่านผู้ชมครับร้อนด้วย สวิงอยู่ไหนวะ ปลายักษ์ครับท่านผู้ชมอยู่ในน้ำก่อนตอนนี้ ไม่ไหววะ หนักชิบหายเลย
ตอนนี้นะครับสถานการณ์ปลาตัวนี้นะครับตึงเครียดมากๆเลยนะครับ
ท่านผู้ชม ปลามันไม่ยอมสักทีนะ เราเล่นด้านล่างไม่ได้แล้ว มันตักโอ้ ดู โอ้ยังใหญ่อะหนักตัวเนี้ยยังหนัก
และอีกอย่างนะครับ
โอ้ตัวนี้นะ
ผมจะต้องเผชิญกับ
ตัวนี้อยู่นี่นะครับ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันซึ่งปลา
ดูเบ็ดสามคันขึ้นในน้ำหมดเลยกินสามตัวเลยนะ
ได้กิน2ตัวในเวลาเดียวกัน
ไหน อีกตัวที่ล่ามตัวแรกอยู่ไหน
และอยู่คนเดียวบนแพ
นี่นะโอ้ตัวนี้ล่ามตัวแรก
ทนกับแดด สู้กับปลายักษ์
แล้วดูอีกตัวนึงโอ้
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ตัวนี้ประมาณ 5 โลนะ5 โล6 โลนะตัวนี้
ผลงานรำบ่มหมายแตก
โอ้ยซิ
แบนตากฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับ
8-9 โลแล้วนะตัวเนี้ยดู
และพร้อมบวกพร้อมปั้มกับ นวลจันทร์ยักษ์ใต้น้ำ ก่อนกลับบ้าน หากนะไม่อยากพลาดคลิปสนุกสนุก และอยากลุ้นไปว่า
มานี่มานี่
ก่อนกลับบ้านผมจะปั้มกับนวลจันทร์ยักษ์ขึ้นมาได้หรือไม่ ฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับ
ใส่ต้องลงน้ำนะครับท่านผู้ชม เข้าไปทันแล้วนะ กาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยสองคันเร็ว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 หายไปนี้แห่เนาะ
โอ้
เดี๋ยวหลุดนะมึงเฮ้ย
โอ้ โอ้กินกินกินอีกแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บ
โอ้
แล้วเจอกันนะครับนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ